ทำไมเด็กอายุน้อยถึงเป็นโรคหมอนรองกระดูกเสื่อม ในยุคนี้นะ ยุคที่เด็กเกิดใหม่มา ยุค Gen X Gen Y อะไรต่างๆเนี่ย เกิดมาปุ๊บก็เล่นมือถือแล้วเล่น iPad แล้วนะ โดยเฉพาะช่วงวิกฤตโควิดเนี่ยนะคะ ก็จะมีการเรียนหนังสือออนไลน์กัน เรียนอยู่ที่บ้านนะ เรียนกับคอมพิวเตอร์หรือเรียนกับโน้ตบุ๊กอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เด็กเนี่ยต้องใช้ร่างกายค่อนข้างเยอะ ซึ่งการใช้ร่างกายต่างๆในอิริยาบถพวกนี้เนี่ย ก็จะเป็นอิริยาบถที่ ไม่ถูกต้องอ่ะ เออ ไม่ถูกต้อง มีการก้มคอมากเกินไป มีการนั่งหลังค่อมอะไรเงี้ย มันก็ทำให้หมอนรองกระดูกเนี่ยมีความเสื่อมเร็วกว่าปกตินะคะ แล้วก็ในทุกวันนี้โค้ชจอยเห็นคนที่อายุ ยี่สิบ ต้นๆเท่านั้นเนี่ย เริ่มเป็นโรคหมอนรองกระดูกเสื่อมแล้ว ก็จะทำให้แบบ ไม่ ไม่อยากให้เด็กรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยเป็นโรคเนี้ยเร็วเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นโรคเนี้ยเร็วเกินไปเนี่ย มันจะ มันจะทรมานมากๆนะคะ แล้วก็เริ่มทรมานตั้งแต่เด็กเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูแลตัวเอง แล้วก็ต้องระวังตัวเองนิดนึงนะ นอกจากนี้นะคะ ในคนที่ชอบเล่นกีฬาแบบประเภทกีฬา extreme ต่างๆ กีฬาที่มันโหดๆ กีฬาที่มันแบบว่าต้องใช้ร่างกายค่อนข้างเยอะเนี่ย มันก็ทำให้ร่างกายเนี่ยมีความเสี่ยงหรือได้รับการกระแทกที่ทำให้หมอนรองกระดูกเนี่ยมันเสื่อมได้เร็วกว่าปกติด้วยเช่นกันนะคะ รวมถึงการเกิดอุบัติเหตุต่างๆนะคะ การที่มีรถมาชนท้าย อย่างที่โค้ชเคยเป็นนะคะ มีรถบัสมาชนท้าย ตอนนั้นขับรถไปเรียนหนังสือแล้วก็มีรถบัสมาชนท้ายนะ มันก็ทำให้บริเวณคอนะ มีการสะบัดอย่างแรงนะ สะบัดแบบไปข้างหน้าแล้วกลับมาข้างหลังอย่างรุนแรง ทำให้หมอนรองกระดูกนะคะ บริเวณคอเนี่ยมีความสึกเสื่อมได้เร็วกว่าปกตินะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือค่าเฉลี่ยจริงๆแล้วอ่ะ คนที่จะเป็นหมอนรองกระดูกเสื่อมเนี่ย เอ่อ ผู้ชายนะ ผู้ชายจะเป็นบริเวณเอวซะส่วนใหญ่นะคะ ส่วนผู้หญิงเนี่ยก็อาจจะเป็นในบริเวณคอ เนื่องจากว่าเราจะต้องทำงานออฟฟิศนะคะ ทำงานกับคอมพิวเตอร์หรือแล็ปท็อปเนี่ยเป็นเวลานานก็ทำให้หมอนรองกระดูกคอเนี่ยมันมีความเสื่อมได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากรู้วิธีการดูแลสุขภาพนะคะด้วยตัวเอง ไม่ว่าคุณจะเป็นหรือยังไม่เป็นโรคหมอนรองกระดูกเสื่อมนะคะ ก็สามารถไปลงเรียนได้ในคอร์ส แอล เอส หนึ่ง นะ คอร์สเนี้ยเนี่ยจะสอนให้คุณเนี่ย รู้วิธีการดูแลตัวเอง รู้วิธีการ เอ่อ รู้วิธีการออกกำลังกายเพื่อที่จะลดอาการปวดบริเวณเอว แล้วก็บริเวณสะโพกนะ โดยเฉพาะคนที่มีอาการปวดหลังร้าวลงขาแล้วมีอาการชานะ คอร์สเนี้ยเนี่ยก็จะเหมาะสำหรับคุณมากๆเลยนะคะ ถ้าสนใจยังไงนะคะ ก็สามารถทักมาได้ที่ ไลน์ แอดนะ แปดหกเจ็ด ที เอ็น พี วาย เจ นะคะ เดี๋ยวจะขึ้น ไลน์ แอด ไว้ข้างล่างนี้นะคะ ทักมาสอบถามข้อมูลกันได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คนที่คุณรักแบบรัวๆนะคะ ส่วนคนที่ดูอยู่ในช่องทางของ Facebook ก็อย่าลืมกด follow แล้วก็ตั้ง default ไว้ด้วย ส่วนคนที่ดูอยู่ในช่องทางของ YouTube อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆมีประโยชน์แบบนี้ค่ะ คลิปนี้โค้ชจอยก็ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ